กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่อีกรอบหนึ่งนะครับช่วงบ่ายโมงกว่าๆครับตอนนี้ นะครับหลังจากช่วงเช้านะครับแอดวิไลนะครับเสร็จภารกิจ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับปล่อยให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับสองสำนัก อ่านะครับเป็น แนวทางตัวเลขนะครับก็คือ ซองจากมหาชัยนะครับซองบนล่างจากมหาชัยและกะหวยซอง แปดหมื่น สายพออนะครับที่ปล่อยให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน อาช่วงบ่ายๆนะครับที่แอดวิไลบอกไว้นะครับมื้อนี้จะมีหลายสำนักนะครับที่ได้ตัวเลขแนวทางมาจากช่วงดึกๆเมื่อคืนนี้นะครับก็เลยจะมาปล่อยให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน นะครับในมื้อนี้กัน นะครับคลิปต่อไปนี้นะครับจะเป็นแนวทางนะครับของอหนองจานนะครับคุณพ่อคุณแม่อหนองจาน ครับงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเข่า แต่เข้าเป็นตัวกลับเข้าก็ยังถือว่าเข่าอยู่นะครับ แนวทางอหนองจานนะครับเข้าหนึ่งหก ล่างแตกหกหนึ่งนะครับเลขวิ่งมาหนึ่งนะครับมาล่างนะครับ อ่านี่คือแนวทางของอหนองจานเดี๋ยวทางแอดวิไลจะโซ่ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับตอนนี้นะครับก็ถือว่า มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบอ่าวันที่เก้านะครับวันที่เก้าวันจันทร์ที่เก้านะครับขออภัยวันจันทร์ที่เก้า นะครับก็ถือว่า จะเริ่มเข้าสู่ อ่าโค้งสุดท้ายกันเอาง่ายๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้แอดวิไลล่อจากสำนักต่างๆนะครับที่จะให้แนวทางมาเบิดทุกสำนักแล้วก็จะมาไล่เลี่ยงสรุป แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับคุณพ่อคุณแม่ว่าล่อชุดสรุปแนวทางโค้งสุดท้าย สรุปรวม ได้แน่นอนนะครับคุณพ่อคุณแม่ได้แน่นอนใจเย็นนิดนึงนะครับได้คือเก่าเหมือนเดิมไม่มีพลาดนะครับอ่าอย่าพลาดโอกาส นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของอหนองจานนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็น เอฟ ซี ขาประจำนะครับในการเปิดตัวยังบ่โดนบ่นานนะครับอหนองจานกับอสินนะครับเพิ่นจะมาเปิดตัวพร้อมกันถือว่าเดินดีมากทั้งสองสำนักนะครับอสินก็คือกันนะครับถือว่าเดินดีอหนองจานก็ถือว่าเดินดีอ่ะก่อนอื่น นะครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอหนองจานนะครับที่ แบ่งปันแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอน้องจานเป็นอย่างสูงนะครับ และกะแอดวิไลนะครับมาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไปเป็นบางส่วนนะครับเมื่อกี้นี้หลังจากปล่อยหวยซอง แปดหมื่น สายพออไปมานั่งตอบคอมเมนต์คุณพ่อคุณแม่นะครับแอดวิไล มีกำลังแรงใจขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามีกำลังแรงใจ จาก คอมเมนต์นะครับที่ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนะครับเอาสู่ต่อไปบ่ว่ากันนะครับ อ่าบ่ว่ากันนะครับกำลังใจดีๆเท่านั้นที่จะอยู่ได้ นะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่บางท่านก็เอาคอมเมนต์มา อ่าเตือนสติกันนะครับ อ่าที่แอดวิไลเว้าไปพูดไปช่วงเช้านั่นนะครับกับเพื่อเป็นการปกป้องเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่ได้ว่าเว้าให้ผู้ใดเสียเสียหายหายนะครับก็คือการคอมเมนต์ อ่ามาในรูปแบบบ่ดีเอาให้พอสมควรนะครับคุณพ่อคุณแม่เอาให้พอสมควรนะครับเอาให้พอประมาณเรื่องคอมเมนต์นะครับเขาก็ยึดกฎกติกา นะครับแล้วก็ เอาให้พอสมควรนะครับ อ่าเขาก็บ่ต้องไปเหยียดกันที่แอดวิไลบอกก็เพื่อปกป้องนะครับเจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นเพิ่นให้มาด้วยใจบุญใจกุศลเขาก็ต้องยอมรับ ถ้าเขาบ่มักบ่ชอบเขาก็แค่ปล่อยผ่านกะ โอเคนะครับอาเตรียมสมุดปากกานะครับแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางครับของอหนองจาน งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมว่าตัวเลขแนวทางของอหนองจานจะเดินต่อเนื่องกันบ่เฮาจะได้มีเฮกันบ่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็รอลุ้นกันว่าอยากโศกอยากหมานน้ำช่องพ่อวิไล ครับมีโชคแน่นอนนะครับบางท่านก็ อ่าคอมเมนต์ว่าว่า โรงงานจะหยุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ได้พอวิไลให้มีเงินมีโชคมีลาภได้เงินกลับบ้านนะครับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานกันนะครับมีแน่นอนครับได้โชคกันแน่นอนเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันครับ อ่าครับนี่เป็นภาพเบื้องหลังนะครับในการทำงานของแอดวิไลครับโต๊ะทำงานเต็มอึ้งตึงเลยนะครับอ่าเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับจะประมาณนี้นะครับมาเช็คเบิ่งสำนักใดแน่มาแล้วนะครับอ่าเพิ่นส่งมาแล้ว สำนักใดสรุปสำนักใดยังบ่สรุปมานะครับบางสำนักเพิ่นก็มาคลิปเดียวสรุปเลยนะครับเดี๋ยวรอให้แอดวิไลสรุปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งได้แน่นอนเด้อคุณพ่อคุณแม่ใจเย็นๆนิดนึงนะครับอ่ะเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับแนวทางของ อ่าอหนองจานนะครับคุณพ่อคุณแม่นี่คือ สถิติงวดที่ผ่านมานะครับอ่าแอดวิไลสรุปให้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนอ่าถือว่าสรุปให้ไก่นะครับอ่าเพราะว่าอหนองจานเพิ่นมาคลิปเดียวจบนะครับอ่าแนวทางเป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับเบิ่งให้ดีวิ่งศูนย์กับหนึ่ง อ่าวิ่งศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งลงล่างนะครับอ่ามี ล่าง แตกหกหนึ่งนะครับแต่ของ อ่อนน้องจานนะครับมาหนึ่งหก อ่าถือว่าเข่าเป็นตัวกลับก็ถือว่าเข่านะครับ เอฟ ซี อ่าถือว่าเข่านะครับอ่านี่คือสถิติเก่าของอหนองจาน อ่างวดนี้นะครับสิบหกธันวาคมนะครับคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งกัน อ่าเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามนะครับใส่เวลาบ่โดนนะครับใส่เวลาบ่โดน อ่าเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ อ่างวดนี้นะครับอน้องจันวิ่งมาที่ วิ่งมาที่สามกับสอง สามกับสองนะครับ วิ่งมาที่ สามกับสอง นะครับ อืมสามกับสองนะครับ แนวทางของอหนองจานจะเป็นสูตรมัดรวมนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คือบนล่างเด้อนะครับ บนล่างนะครับเบิ่งให้ดี ของเก่าของใหม่นะครับ บนบวกล่างนะครับ อ่าครับมาเบิ่งน้ำกันชุดจับคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลย อ่าเริ่มจากนะครับคู่แรกครับ สามสองครับ สองหนึ่งครับ สองสองครับโอ้มีเบิ่นพร้อมนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าสองสอง ต่อไปครับ เก้าสามครับ ต่อไปครับเก้าสี่ <coughs> ต่อไปครับห้าสาม อ่าเขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับเขียนตามเลย ต่อไปครับ แปดสาม ต่อไปครับหนึ่งห้า คู่สุดท้ายครับมีเก่าชุดนะครับสองห้า อ่า ตัวเลขแนวทางชัดเจนดีนะครับคุณพ่อคุณแม่อาเตรียมแคปหน้าจอ อ่าคือเก่าเหมือนเดิมนะครับอ่อนน้องจานขอมาคลิปเดียวจบเหมือนเดิม อ่าแคปหน้าจอเดี๋ยวแอดวิไลทวนตัวเลขรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเน้นย้ำกัน เพื่อความชัดเจนนะครับเอาหลายๆรอบอ่ามาเบิ่งทวนกัน วิ่งสามกับสองนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับสูตรมัดรวมนะครับอน้องจาน สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเบิ่งให้ดีอันนี้เป็นของเก่าหวดที่ผ่านมานะครับ อ่ามือนี้นะครับวันที่เก้านะครับสรุป สรุปให้วันที่เก้านะครับ อ่าสรุปให้วันที่เก้าครับมือนี้เป็นวันที่เก้า วันจันทร์ที่เก้านะครับมืออื่นวันที่สิบวันรัฐธรรมนูญ สรุปวันที่เก้าครับ อืม เพื่อความชัดเจนเพื่อความโปร่งใส อ่าคุณพ่อคุณแม่จะบ่ได้สับสนนะครับนี่คือ สรุปให้วันที่เก้าธันวาคมนะครับอ่า แนวทางครับ สูตรมัดรวมบนล่าง อ่าวิ่งสามกับสองสุดจับคู่ครับมีสาม สอง สอง หนึ่ง สอง สอง เก้า สาม เก้า สี่ ห้า สาม แปด สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้านะครับ อ่ะมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันเลยคุณพ่อคุณแม่บอลอชานะครับอน้องจานนะครับวงกลมมาให้สี่คู่ นะครับสี่คู่อ่าเริ่มจากคู่แรกเลยครับ สอง หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง คู่ต่อไปครับ ห้า สามครับ เบิ่งให้ดีนะคุณพ่อคุณแม่ คู่ต่อไปครับแปด สาม คู่สุดท้ายครับสอง ห้า อ่าคุณพ่อคุณแม่มักชอบตัวใด อ่าที่อน้องจันเน้นย้ำให้ครับมี สอง หนึ่ง ห้า สาม สอง ห้า แปด สาม สี่คู่ ฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจอน้องจานนำนะครับ อาสุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับช่วงบ่ายๆแอดวิไลขอตัว ไปกินข้าวเที่ยงนะครับเพราะว่าเริ่มหิวแล้วนะครับอ่าอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกท่าน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ